อายุเท่าไหร่ ให้เข้า Google นะคะ และพิมพ์คำว่า ประยุทธ์จันทร์โอชา ศาลตายายมี ก็ไม่อยากออกไง ศาลเจ้าที่หรอ ก็ไม่อยากออกอ่ะ นี่นิวก็สั่งของแบบ working แบบให้เขาวิ่งเอามาส่งอะไรเงี้ย ก็ได้หมดอ่ะ ปลาสดปลาหมึกสดเลย กุ้งสดก็ได้หมดอะไรเงี้ย คือไลฟ์สดในจีมีคนดูเลยเหรอ ป๊าดกูคืออนาถซู ไลน์แมน ให้ไปแก้บนแทนได้เหรอ ไอ้คนเนี้ยเนี่ย ไอ้คอดำๆเนี่ย ไม่ได้นะ ต้องขัดนะ ไปซื้อสครับมาขัดนะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับแม่ซื้อแก้เบื่อค่ะ เพราะว่าคุยกับหัวไหล่ หัวไหล่ไม่คุยด้วยแล้วนะคะ ถวายได้ครับ จุดธูป1ดอก ถวายอะไรอ่ะ เครื่องเส้นเหรอ
มาสก์หน้าแบบไม่ล้างออก พี่นิวใช้อะไรฮะ
ไปเบิ่งในห้องน้ำ ไปเบิ่งเอา ใส่ไปหลายแล้ว แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไรอ่ะ ซองกฐินเหรอ ซองผ้าป่าเหรอ นี่ไม่มีเงินซื้อไข่เลยนะ ไข่ทอดก็ไม่ได้กิน ไข่ต้มก็ไม่ได้กิน อีดอกแพงชิบหาย อะไรที่ไม่อยากทำ ลดน้ำหนัก ไม่อยากลด อีดอกของกินมีอร่อยเป็นร้อยอะ ออกไปเล่นแชร์นอกบ้านบ้าง เล่นแชร์อะไรอะ แม่มณีหนีเที่ยวแล้วปะ เช่นลดน้ำหนัก วิ่งเปรี้ยว ชักเขย่อ อะไรที่ไม่อยากทำ เล่นซ่อนหา ไม่อยากเล่น เล่นคนเดียว ไม่มีคนหา อยากได้สั่งซื้อสิคะ หาที่ไหนอ่ะ คนรำแก้บนแทนอ่ะ อีดอก หาที่ไหนอ่ะ คนที่ทำจุดเนี่ย ทำทำไม อีดอก เป็นไฝเหรอ หรือขี้แมงวัน คนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้ว ถามเสี่ยหนูสิ ถามอะไรกูอะ กูอยู่แต่บ้าน วันนี้ดูไม่น่ารักเลย ใช่ ทำไม แล้วจะทำไม ปากหรือปากที่แดงกว่ากัน มึงขึ้นมาห้องกูดิ เดี๋ยวกูเปิดให้ดู เล่นหนังกำพร้าไหมครับ หนังกำพร้าคือหนังที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ต้องอยู่คนเดียวตั้งแต่เล็กจนโต นะ ส่วนหนังที่กูชอบกินคือหนังไก่อีสัตว์ หิวมากตอนเนี้ย